ตอนนี้เข้าเดือนที่ 8 ของปี 2565 แล้วนะครับ มาติดตามกันนะครับว่าอากาศในเดือนสิงหาคมของคุณผู้ชมเป็นอย่างไร ต้องรู้เพื่อรับมือก่อนจะเตรียมตัวไม่ทันครับ
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก 360 องศา กับผม แซ็ก ธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณ ได้เวลารู้อากาศของคุณผู้ชมล่วงหน้า กับอากาศในเดือนสิงหาคมครับ สิงหาคมเป็นเดือนที่อยู่คาบเกี่ยวระหว่างเดือนที่ 3 ต่อเดือนที่ 4 ของฤดูฝน จึงมีฝนดีฝนชุกหนาแน่น จากปัจจัยลมมรสุมจะมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง และร่องมรสุมหรือร่องฝนก็จะลงมาพาดผ่านในภาคเหนืออีสานกลางบ่อยขึ้น สิงหาคมยังเป็นเดือนที่พายุจากฟิลิปปินส์มักจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ แล้วดึงลมมรสุมที่พัดปกคลุมไทยให้มีกำลังแรงขึ้นทำให้ฝนจะตกหนักตามด้านรับลมมรสุมได้สำหรับพายุที่มาแบบนี้ยังไปเพิ่มความเสี่ยงให้พายุอาจเข้าไทยทั้งภาคเหนืออีสานได้ด้วย แบบนี้ก็ชัดเจนยกระดับโอกาสมีฝนในเดือนสิงหาคมขึ้นเป็น 60-80% ของพื้นที่เป็นส่วนใหญ่ จะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และตกหนักมากบางแห่งในบางวันด้วย ระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งสำหรับคลื่นในทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะสูง 2-3 เมตรในบางช่วง ส่วนอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร แต่ก็ยังโชคดีนะครับ แม้จะมีฝนตกชุกหนาแน่นขึ้น แต่ฝนรวมเดือนนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติเป็นส่วนใหญ่ ยกเว้นภาคใต้ฝั่งอันดามันที่ฝนจะตกน้อยกว่าปกติถึง 10% ส่วนชาวกรุงเทพปริมณฑลระวัง ฝนสิงหาคมจะตกมากกว่าปกติถึง 5% นี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของอากาศในเดือนสิงหาคมที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลก360องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว